สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ อิชิอินะครับประเดิมชมเกมบิ๊กแมตช์การท่าเรือดวลบีจีในฐานะเฮดโค้ชทัพช้างศึก ถึงประเทศไทยทำงานทันทีกุนซือชาวญี่ปุ่นนะครับได้เดินทางไปชมเกมไทยลีกนัดที่ 12 ระหว่างสิงห์เจ้าท่าเปิดบ้านพบกับเดอะแรบบิท โดยมาชาดะอิชิอิกุนซือทีมชาติไทยคนใหม่ลุยงานในทันทีนะครับหลังจากเดินทางมาถึงประเทศไทยเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยล่าสุดมาซาดะอิชิอิได้เดินทางไปส่องฟอร์มนักเตะในเกมคู่ซุปเปอร์แมตช์ประจำวันที่ 2 ธันวาคมที่สนามแพทสเตเดียมซึ่งเป็นการเจอกันของการท่าเรือ FC กับ BG ปทุมที่ลงสนามกันในเวลา 18.00 น.ผลปรากฏว่านะครับโอ้โห ฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมยิงกันไปถึง 5 ลูกนะครับโดยเป็นทางฝั่ง BG พลิกนรก เบียดเอาชนะการท่าเรือไป 3-2 ซึ่งสำหรับมาซาดะอิชิอิกุนซือ ของทีมชาติไทยของเราก็เตรียมประเดิมคุมทัพช้างศึกเกมแรกโดยจะลงเล่นอุ่นเครื่องกับทีมชาติญี่ปุ่นในวันที่ 1 มกราคมนี้ก่อนเข้าสู่เอเชียคัพ 2024 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ระหว่างวันที่ 12 มกราคมถึงวันที่ 10 กุมภาพันธ์ครับสุดยอด ต่อหน้าอิชิอิเลือกยากแล้วต่อหน้าอิชิอิเลยนะครับชมช็อตธีรศิลป์แดงดายิงประตูสุดเหลือเชื่อนาทีที่ 90+4 ทำสนามแพทสเตเดียมเงียบกันทั้งสนามธีรศิลป์แดงดาครับกองหน้าทีมชาติไทยในวัย 35 ปีอายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆโดยสมบทฮีโร่เบิ้ลพาทีม BG พลิกแซงเอาชนะการท่าเรือ FC จังหวะยิงประตูชัยในนาทีที่ 90+4 ยิงได้อย่างน่าเหลือเชื่อต่อหน้ามาชาดะอิชิอิว่าที่กุนซือทีมชาติไทยคนใหม่ที่เข้ามาชมเกมด้วยซึ่งเรียกได้ว่ามีประเด็นร้อนกันนะครับนั่นก็คือการติดทีมชาติของธีรศิลป์แดงดาเนื่องจากธีรศิลป์แดงดาครับอายุ 35 ปีแล้วซึ่งก็แน่นอนนะครับตอนนี้นักเตะกองหน้ารุ่นใหม่ๆก็ขึ้นมาอย่างสุภชัยใจเด็ดที่เป็นตัวหลักในทีมของอิชิอิในการคุมทีมบุรีรัมย์ซึ่งก็ตอนนี้มีประเด็นนะครับแต่ว่าธีรศิลป์แดงดานะครับโอ้โหยิงใส่ต่อหน้าอิชิอิในเกมแรกที่อิชิอิมาทำการสเกลเซอร์นักเตะไทยไปติดทีมชาตินะครับเรียกได้ว่าโอ้โหงานนี้นะฮะธีรศิลป์ของเราเรียกได้ว่าโชว์ฟอร์มอย่างสุดยอดนะครับถึงแม้อายุจะ 35 ปีแล้วแต่อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขทำให้อิชิอิต้องหนักใจในการเลือกศูนย์หน้าทีมชาติไทยนะครับก็ต้องรอดูนะครับตอนนี้กำลังตะเวนดูฟอร์มนักเตะไทยให้ครบก่อนนะครับแต่ธีรศิลป์แดงดาระดับสุดๆจริงๆนะฮะเป็นระดับเอเชียได้ไม่ยากเลยครับท่านผู้ชม ด่วนสื่อนอกรายงานว่าที่แข้งใหม่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดยกระดับทีมเพื่อล่าแชมป์ในเลกที่ 2ทวงคืนความยิ่งใหญ่ในเลกที่ 2 สื่อในบราซิลอย่าง IGS Prote นะครับรายงานมาว่ากิเยโม บิโซรีกัมโปสส่วนหน้าตัวเก่งชาวบราซิลในวัย 26 ปีกำลังจะเข้าร่วมการล่าตะข่ายให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่ในไทยลีกในช่วงเลกที่ 2 โดยสำหรับกิเยโม บิโซรีกัมโปสเป็นกองหน้าตัวจบสกอร์ชาวบราซิลปัจจุบันเป็นผู้เล่นแกนหลักสำคัญในแดนหน้าให้กับสโมสรเซียร่าเอสซีทีมจากซีเรียบีในประเทศบราซิลปราสาทสายฟ้ารอรับได้เลยนะครับกิโมบิโซรีดาวยิงชาวซัมเบอร์บราซิลโพสต์อำลาต้นสังกัดเก่าแล้วในประเทศบราซิลเรียบร้อยลุ้นย้ายซบบุรีรัมย์ในเลกที่ 2 ของฤดูกาล 2023-2024 หลังจากที่ก่อนในนี้ตกเป็นข่าวเตรียมเป็นสุนัขคนใหม่ของยอดทีมจากไทยลีกไม่น่าจะผ่านแล้วนะครับโอ้โหก็อยู่ในวัยกำลังอยากจะยิงระเบิดเถิดเทิงเลยนะครับ 26 ปี เปิด3เงื่อนไขมาซาดะอิชิอิเจรจาขั้นสุดท้ายคุมทัพช้างศึกนะครับ หลังจากการเปิดตัวมาซาดะอิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่นขึ้นเป็นกุนซือคนใหม่ของทีมชาติไทย ได้ถูกเลื่อนออกไปจากเดิมวันที่ 30 พฤศจิกายน โดยเหตุผลว่ายังตกลงเงื่อนไขบางส่วนยังไม่ลงตัว แต่คาดการณ์ว่า3เงื่อนไขหลักๆที่ทางมาซาดะอิชิอิต้องการขึ้นไปเป็นหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยในครั้งนี้คือเงื่อนไขแรกการได้รับค่าจ้างที่เหมาะสมซึ่งภารกิจของมาซาดะอิชิอิก็คือการพาทีมชาติไทยไปลุยฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายครั้งแรกในประวัติศาสตร์ภารกิจครั้งใหญ่เช่นนี้เชื่อว่าทางผู้บริหารของฟุตบอลไทยคงจะพร้อมทุ่มเหนื่อยให้กับอิชิอิอย่างแน่นอน เงื่อนไขที่2นะครับการได้รับหน้าที่คุมทีมในระยะยาวไม่ใช่แค่ต้องการความสำเร็จโดยในทันทีแพ้ต้องยอมรับด้วยแล้วหาจุดที่ต้องปรับและแก้ไขเพื่อยกระดับทีมชาติไทยของเราให้ยั่งยืนในอนาคตไม่ใช่สัญญาระยะสั้น เงื่อนไขที่3นะครับเชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าตัวอย่างเต็มที่ด้วยระบบและกลยุทธ์วิธีที่ประสบความสำเร็จมาแล้วบนเวทีญี่ปุ่นชิงแชมป์สโมสรโลกและกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทริปเปิลแชมป์2สมัยซ้อนโดยที่ไม่มีการแทรกแซงการทำงานโดยทั้ง3ข้อนี้นะครับแฟนบอลเชื่อว่าคือสิ่งที่มาซาดะอิชิอิต้องการในการที่จะเป็นหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยคนใหม่นะฮะ ด่วนบิ๊กยิมนะครับตอบแล้วมาซาดะอิชิอิคุมทีมชาติไทยชุดU23 ปีหรือไม่U23 ปีไม่เอาอิชิอิโค้ชละคือคนที่ใช่และจากที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวลืออย่างหนาหูอย่างมากว่ามาซาดะอิชิอิว่าที่กุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่เตรียมควบ2ตำแหน่งคุมทีมชาติไทยชุดU23 ปีด้วยล่าสุดบิ๊กยิมยุทธนา ยิ้มกรุณอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดใจถึงประเด็นมาซาดะอิชิอิจะคุมทัพทีมชาติไทยชุดU23 ปีอีกด้วยหรือไม่ยอมรับว่าได้ยินกระแสข่าวมาว่ามาซาดะอิชิอิจะต้องการคุมทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วคุมทีมชุดU23 ปีด้วยนั้นและได้คุยกับผู้บริหารทางสมาคมฟุตบอลเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วว่าไม่เห็นด้วยเพราะโค้ชอิสระศรีทโลรวมถึงทีมงานก็อยู่กับทีมนี้มานานแล้วเขารู้จักนักเตะทุกคนเป็นอย่างดีพร้อมกับได้ทำการบ้านในการเจอกับชาติที่จะเจอกันในชิงแชมป์เอเชียเอาไว้หมดแล้วจึงคัดค้านความต้องการของอิชิอิซึ่งผู้บริหารสมาคมเห็นชอบด้วยข้อนี้นะครับบทสรุปนะครับอิชิอิเขาต้องการที่จะคุมทีมชาติไทยชุดU23 ปีด้วยนะครับแต่ทางฝั่งสมาคมนะครับไม่ต้องการให้เขาคุมทีมนะครับเพราะคนละอิสระศรีทโลคือคนที่ใช่เพราะตอนนี้กำลังคุมทีมU23 ปีอยู่เพราะเขารู้ลึกเบื้องหลังของทีมชุดนี้ดีรู้นักเตะดีก็ต้องมารอดูผลงานกันละครับว่าจะเป็นยังไงถ้าหากผลงานของโค้ชอิสระยังแย่อยู่ก็เป็นไปได้ที่โค้ชอิชิอิซึ่งก็อาจจะควบ2ตำแหน่งเลยทีมชาติไทยชุดใหญ่และทีมชาติไทยชุดU23 ปีเพราะทำไมล่ะครับเพราะอิชิอินั้นต้องการวางรากฐานให้ฟุตบอลไทยเล่นในแบบเดียวกันนะครับเพื่อที่จะส่งนักเตะให้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่จากชุดU23 ปีไปชุดใหญ่ได้อย่างเหมาะสมให้เป็นเนื้องานเดียวกันนะครับแล้วแฟนๆล่ะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรในประเด็นนี้ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่3ธันวาคมวันนี้นะครับตามเวลาประเทศไทยเที่ยงตรงนะฮะสุภโชคปะทะเอกนิษฐ์โดยเป็นซูเปอร์สตาร์ไทยดาร์บี้แมตช์นัดปิดเจลีกซีซั่นนี้นะครับทีมคอนโซลซัปโปโรเปิดบ้านพบกับทางด้านอุระเรดไดมอนด์ห้ามพลาดด้วยเด็ดขาดนะครับเรามาลุ้นกันว่าทั้งสองคนนี้เจ้าเช็คและเจ้าบุ๊กจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงหรือไม่แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ